สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงคิวนะครับนิสสันฟรอนเทียนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับเครื่อง TD7 ก็ขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ว่าทำงานยุ่งไม่มีเวลาแม้แต่กระทั่งจะรีวิวงานเลย เนื่องจากลูกค้าติดตามทาง TikTok มาใช้บริการกันหลายท่านนะครับ ลูกค้าท่านก็ไม่ถือตัวคราวนี้ลูกค้ามาจากบ้านแพ้วนะครับเป็น FC มาเลย โทรมาถามไถ่สอบถาม แต่ลูกค้าแจ้งมาคร่าวๆนะครับว่าคอยล์เย็นน่าจะรั่ว ช่างดำก็ไม่ได้สุ่มมั่วแต่อย่างใดก็ถอดมาเช็คให้ลูกค้า ร่องรอยตามอายุการใช้งานแล้วก็การล้างตู้ที่ไม่ใช่น้ำยานะครับกัดกร่อนตู้ทะลุเป็นแบบนี้เลย ไม่สามารถปะผุได้นะครับ ปะก็ มันก็ลามนะครับก็เรื่องยกทิ้งเรื่องนี้ออกไปเลย ช่างดำก็เสนอเปลี่ยนคอยล์เย็นนะครับตัวหาได้เป็นของคูเกียร์ แล้วก็ลูกค้าก็ทราบดีครับว่าช่างดำนั้นมีแนวทางที่จะปรับปรุงแก้ไขระบบให้ลูกค้าตลอดเวลาลูกค้าก็บอกว่ามีขั้นตอนที่จะทำอะไรยังไงบ้าง ช่างดำมีแน่นอนครับอันแรกขอเลียก่อนครับ แบบโอ้ยโตดจืนนะครับแผงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ คันนี้งบแปลงแผงไม่มีเหลือกำไรครับแต่ได้ใจลูกค้ารู้สึกยินดีที่ลูกค้า เข้ามาใช้บริการถึงว่าจะผ่านมาหลายร้านก็ตามนะครับ ข้อดีการเล่นโซเชียลก็มีผลดีอย่างนี้ได้ศึกษาได้สอบถามก่อนที่ใช้บริการไม่มั่วนะครับ ไม่เย็นก็ไม่คิดตังค์มันเป็นเรื่องปกติของช่างดำอยู่แล้วนะแผงมีหลายตัวให้ลูกเล่นมากนะครับมีแผง ZD YD นะครับแต่ว่าช่างดำเลือกใช้ของวิโก้เพราะว่า ใส่ได้แล้วก็มีสต็อกอยู่ที่ร้านนะแล้วก็มีผลดีคืออายุการใช้งานนานแน่นอนเพราะเป็นมาตรฐานเดนโซ่ของโตโยต้านั่นเอง มาดูแผงกันบ้าง แผงก็แผงเดิมเล็กมากนะครับ แผงเนี่ยวีโก้ใหญ่ติดตั้งเข้าไปเดินสายใหม่ก็ใช้ได้เพราะว่าคอมเดิมไม่ใช้คอมลูกค้าก็ให้ถ่ายรูปไปเลยครับน่ถ่ายยังสดชื่นลงวิดีโอไปเลย ลูกค้าแจ้งอย่างนี้ครับ ถ่ายรูปเป็น FC กันด้วยนะครับลูกค้าไม่ถือตัวนะครับชอบมากนะครับหอบผักผลไม้ฝากช่างดำเยอะแยะมากมาย บอกว่าช่างดำไปเที่ยวที่บ้านหลังจากทำการติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนการรีวิวกันบ้างคันนี้เป็นคอนเดิมกิกิเซ็กเซลนะครับตอนนี้ไม่น่าจะมีผลิตแล้วจะเป็นคอมติดรถอยู่ก็ถือว่าลูกค้าดูแลรักษารถดี high pressure อยู่ประมาณ 230 กว่าๆนะครับ เพราะว่าเป็นคอมกิจิแรงดันสูงและอย่างจับที่สายกลางด้วยสาย high low high ต้องจับทุกคันนะครับเพื่อความละเอียดในการใช้งาน สายลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามก็ใช้สายยางเป็น Bridgestone นะครับเพื่อลูกค้าไม่ทิ้งรถนั่นเอง เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิภายในกันบ้างว่าเป็นอย่างไร วันนี้ก็แดดอ่อนๆนะครับ ประมาณ 40 กว่าองศานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันบ้าง มาดูอุณหภูมิกันหน่อยอุณหภูมิภายนอกก็ 46 องศา ภายในก็ 9 องศาสบายๆในรอบเดินเบาเปิดจริงก็ประมาณ 13-14 นะครับ แต่นี่แดดจะจ้านิดนึงนะครับ มาดูอุณหภูมิภายในก็นั่งคอนโซลก็จะเป็นตระกูลฟรอนเทียไปแล้วนะครับเนี่ยบิ๊กเอ็มก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเทอร์โมปรับไปด้านซ้ายความเย็นมืออังเย็นฉ่ำมากเป็นความรู้สึกความแสบ นอกจากนั้นก็ยังโทรไปถามลูกค้านะครับว่าลูกค้าไปถึงบ้านลูกค้าก็ชมว่าแอร์เย็นฉ่ำมากครับสะใจถูกใจมากคันนี้กำไรก็ได้กำไรแค่เปลี่ยนตู้นะครับแผงไม่ได้กำไรแต่ว่าได้ใจลูกค้านั่นเอง ช่องทางติดต่อช่างดำนะครับ 0878250832อันนี้ไลน์เช่นกันนะครับ ส่วน Facebook ก็ช่างดำสอกินเกี้ยงนะครับช่างดำDBเจริญยนต์วงเล็บสอนเกี้ยงครับ ลูกค้าอนุญาตให้ถ่ายนะครับคนนี้แล้วก็อยากให้ถ่ายมากๆช่างดำก็ชอบแต่เวลามีน้อยเหลือเกิน ก็ฝากไว้แล้วกันครับนิสสันฟรอนเทียไปถามลูกค้ามาครับเป็นป๋าเป็นไงบ้าง เยี่ยมเลยโอ้สุดยอดถูกใจมากแชมแชมว้าวโอ้ย